เผลอแป๊บเดียวก็สิ้นปีซะแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็มากมาย แต่ไม่เป็นไร บรรพบุรุษเราสอนเอาไว้ว่า ยามใดที่เรารู้สึกท้อแท้ ให้เรามองหน้าลูกหลานเราเข้าไว้ ใช่ไหมหลาน เออ เห็นหน้ามันแล้วก็หมดกำลังใจซะแล้ววะ โอ้หลานวันนี้หิมะตกหนักเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่หิมะหรอกครับลุงกำลังแคร์ผมเอง
ชิบหายแล้วสระผมบางนะหลานมึงไม่ได้สระผมมากี่เดือนแล้วเนี่ยหลาน
จำไม่ได้แล้วครับลุง
โสโครกชิบหายเลย
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Troll Face หน้าหลอน EP ที่ 32 ครับ เย้วู้ฮู้วู้ฮู้ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าโทกันเลยดีกว่าทุกคนครับก็ใกล้หมดกันเต็มทีแล้วสำหรับแพ็ค Extreme นะครับผมก็ใกล้ได้จับโทมาทำอะไรแปลกๆเต็มทีแล้วครับ <laughs> ครับก่อนที่จะไปถึง part นั้นนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันให้หมดไปเลยดีกว่าครับวู้ไปเลย Troglin ครับน่าจะมาจากคำว่ากอบลินนะ <laughs> แต่ก็เป็น troll ครับ มีไม่ทุกอย่างจริงแพ็คนี้อ้าว
หลานเพลงมันก็กวนเราดีว่ะ
นั่นสิครับลุงไม่รู้ว่ามันพิเศษยังไงนะครับตัวนี้ครับเราลองเปิดให้เขาตีเราดูนะลุงนะ
อ้าว ไม่ยักกะตีเราอ่ะหลาน
นั่นสิครับลุงเราลองตามไปดูเขาดีไหมครับนิ่งๆสิโว้ยไม่ให้กูตีซะดีๆมานี่นิ่งๆสิ เขาจะตีเราไหมครับ นี่เนี่ย
นี่กูตีอะไรอยู่วะเนี่ย
เอาละครับตีมหนีได้ได้โอ้ยโอ้โดนแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ลุงเห็นอะไรไหมลุงจากคอเขาหน้า
ก็ไม่เห็นอะไรนี่หลานรักก็ปกติดี
ใช่เหรอวะเมื่อกี้มันมีอะไรออกมาจากคอนั่นลุงผมเห็นอย่างนั้นจริงๆไม่เชื่อลุงตามไปดูเลย
ต้องให้ถึงมือลุงตลอด ให้ดูสิ ก็ปกติดีนี่หลาน
ไม่ปกติจริงๆด้วย
ไม่ปกติจริงๆด้วยจัดการมันเลยหลาน
มันแน่นอนอยู่แล้วครับลุง <laughs> ดูนั่นสิลุงนั่นคือสีขาวๆที่ผมเห็นตอนแรกยังไงล่ะ
โอ้ใช่เลยหลานรักลุงก็โดนเหมือนกัน
โอ้ทุกคนครับบางทีนี่อาจจะเป็นหนวดสักอย่างหนึ่งที่สิงอยู่ในร่างของโทนะครับแต่เวลาเราจัดการเขาทีนะครับเขาก็พุ่งออกมาจากร่างกายเขาโอ้โหออกมาทางปากแล้วก็อะไรวะเนี่ยโทรศัพท์มึงเหรอ <laughs> หรือนี่ก็หมวกครับโอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย ขาแมงมุมอีกแล้ว <laughs> โอเคครับลุง EP นี้ผมจะไม่ทิ้งลุงครับ
น่าประทับใจจริงๆเลยหลาน
พร้อมนะครับลุง
พร้อมแล้วหลานรัก
1 2 3มาแล้วลุง
เอื้อ เอื้อ
ดูนี่ตียังไงดูอีกทีดิดูตียังไงตียังไง เนิบจัดเอาอะไรเนี่ยฮะหิมะเหรอหรือว่าแขนมึงอ๋อแขนของเขา <laughs> แล้วปากเขามีอะไรครับดูชัดๆเลยครับทุกคน หนึ่งเลยนะครับฟันสีดำ <laughs> แล้วด้านซ้ายนี่ อะไรครับเนี่ย ดูไม่ออกครับอ๋อก็คงจะเป็นฟันแหละครับแต่ผิดรูปเพราะว่าไอ้สีขาวที่แทงทะลุมาแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> จัดการมาเลยนะครับทุกคน1 2 3
ซาบซ่าจริงๆเลย
ลุงมองอะไรอะลุง
ลุงว่ามันมาผิดแพ็คหรือเปล่าวะเนี่ย
ก็ปกตินี่ครับลุงก็โทรไงครับ
ตรงไหนที่เป็นโทวะหลาน
ว่ามันมาอยู่ในแพ็คนี้ได้ยังไงวะครับเนี่ย Thanksgiving นะครับอย่างวะเนี่ยแล้วมันมาอยู่ในแพ็คโทรได้ยังไง <laughs> บางทีความเป็นโทรมันอาจจะอยู่ตรงกระเดือกมาหรือ ตรงแก้มมาหรือเปล่าโอ้โหดูสิ
อย่าฝืนเลยหลาน
มาให้เขาตีกันดูดีกว่าครับไป1 2 3มาแล้ว อ๋อเอาลิ้นปึ๊บปึ๊บเท้า คือมึงไม่ได้อะไรมากมายเลยมึงก็แค่ดึงเอา หรือตามชื่อเขาครับ Thanksgiving ครับผมขอบคุณที่ให้พวกดอกไม้พวกอะไรเวลาเขาไลฟ์สดอะไรอย่างนี้เปล่าที่ให้ไก่เลย <laughs> ใช่หรือเปล่าวะยังไงก็ไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับว่าจะลงหิวหรือยังครับ
ก็หิวแล้วนะหลานยังไม่ได้กินอะไรก่อนมาเลยเนี่ย
เฮ้ มาให้กินซะดีๆเจ้าไก่ มาลุงแล่เร็ว
แล่ส่วนหางเลยไหมล่ะหลานเผื่อได้ของแล
ลุงเล่นมอนฮันมากไปหรือเปล่า ลุงรู้จักโทไหมครับ
ถามอะไรแปลกๆวะ
แล้วลุงรู้นิสัยของโทไหมครับว่าโทชอบทำอะไร
ก็พอรู้อยู่นะหลานรักโทนั้นชอบเอาน้ำมันราดตัวเองเพื่อทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะหลานเอ้ย
ใช่แล้วครับลุงแล้วผมก็เจอโทอีกตัวหนึ่งด้วยที่คราวนี้ไม่ได้เอาน้ำมันราดตัวแล้วครับลุง
แล้วก็เอาอะไรราดตัวล่ะหลาน
นั่นแหละครับประเด็น ง่วงอยู่ตรงข้างหน้าลุงนั่นแหละ
โอ้ดูตาก็สิยังฟินเลย
แล้วลุงหรือว่าบางทีนี่จะเป็น
อะไรล่ะหลาน
รังสีของผู้มีสแตน
เอาเผาลงบ้างนะลูกเอ้ยโจโจเนี่ย
เอาละครับลุงเราไปดูเอฟเฟกต์การโจมตีของเขากันเลยดีกว่าครับ มาแล้วลูกโอ้โห <laughs> มานี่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 โอ้โหยิ้มมาเลยยิ้มมาเลย นิ่งๆสินิ่งๆอะไรของมันเนี่ยฮะ อะไรของมัน ปาลุงถึงเวลาดูเอฟเฟกต์การตายแล้ว
หลานคิดว่าจะเป็นยังไง
ก็อาจจะจมกองพิษหรือเร็วล่าสุดก็หายวับไปเลยลุง
กูว่าเป็นอย่างที่สองแน่ๆเลยว่ะหลาน
ลองเดาดูนะทุกคน1 2 3 โอ้ เหมือนเราชำระล้างอะไรออกมาจากเขายังไงอย่างนั้นนะลุง
หรือเขาจะไม่ใช่ผู้ใช้ Stand แล้ว
เพลาๆลงบ้างนะลุงโจโจ้อะ
เอาเลย
นี่มัน ใช่แน่ๆ จัดโจคิงวู้เจอคนดังขอถ่ายรูปหน่อยนะครับแชะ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  ชื่อยังใช่เลยเอาเป็นว่ามีคำว่าคิงเหมือนกันครับโอ้นี่แน่แต่แกมันคือจัดโจคิงตัวปลอม
แกรู้ได้ยังไง
ว่าแกไม่ได้ถือเหล็กยังไงล่ะ
มึงควรจะรู้ตั้งแต่กูเป็นหน้าโทแล้วนะ
เผยตัวจริงของแกออกมาซะ เฮ้ย ทำไมมีหน้าคนออกมาจากกล้วยด้วยล่ะหรือว่านี่จะคือจัดโจคิงอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ น่าจะเป็นโทที่ปลอมตัวมาเป็นจัดโจคิงแน่นอนครับ ลุงนั่นเขากำลังวาดอะไรอยู่นะลุง
ไหนลูก
ลุงนั่นมันเจ้าหมากินแครอทที่เป็นอมตะนี่นะ
อ้าวมันอยู่กับตัวนี้นี่เองเหรอเนี่ย
ตัวนี้มีชื่อว่า นแลตแลตแลต
ผมว่าแม่งเขียนมั่วแน่นอน
เขากำลังวาดอะไรสักอย่างนึงครับเป็นดินสอเหรอครับเนี่ย นี่เรายังไม่ได้เปิดให้เขาโจมตีนะครับไม่อยากเข้าใกล้มากครับเพลงแม่งโคตรติดลิขสิทธิ์เลย เราลองเปิดให้เขาตีดูนะครับทุกคนครับมันจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้1 2 3เฮ้ยหมาแล้วเอื้อกอุ้ย หมาปล่อยพลังโอ้
A few moments later.
โอ้นั่นไงโอ้โห โอ้โหมันวาดโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเอื้อก โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาหมดโอ้ หรือว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เขียนโทพวกนี้มาทั้งหมดเหรอครับเนี่ยโอ้โหมันคือคนที่วาดโททั้งหมดในเพจทีมอย่างนั้นนี่เอง โอ้โหมาทั้งโอ้โหพระเจ้าสามหัว The Multiversal God โอ้โหเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มันก็มาโอ้โห มาหมดไหนดูที่เพื่อนไหนจะเสกแล้วมาอีกมาเอาไหมหมด โอ้โห โอ้โชว์หน้าลงก็มา โอ้ตายแล้วเรียบร้อย โอ้โหเละเทะไปหมด เอาละสิครับตอนนี้น่ากลัวมากครับคอมกระตุกไปหมดเลยครับทุกคนครับโอ้โหโทไออีก็มา ไม่ได้แล้วทุกคนครับต้องจัดการให้หมด ทุกคนครับคอมแฮงคือเสียงแม่งไปหมดเลย เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โห ตายหมดโอ้โหเดินเข้าไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้โหเอาอีกแล้วอีบันบัน เป็นโทที่อันตรายมากเลยครับลุง
หลานรักเมื่อกี้ก่อนจะฟื้นขึ้นมาลุงสังเกตเห็นแมปข้างนอกมันเป็นสีดำด้วยแหละ
นั่นหมายความว่า
ใช่แล้วล่ะหลานถ้าเกิดว่าเราไป map standard เราอาจจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะลูกเอ้ย
โอ้ โหมันจะแบบนี้อย่างหิมะตกเลยเหรอครับลุง
ก็คริสต์มาสแล้วเนาะหลานเอ้ย
มาลุงเรามาลองเรียกเขาดูดีกว่าครับ โอ้โหก่อนอื่น stop เสียงเพลงก่อน โอ้โห ลุงท้องฟ้าเปลี่ยนไปจริงด้วยลุงมีอะไรเต็มไปด้วยเลยเนี่ยโอ้โหมีทั้งแมวแล้วโทแล้วมีอะไรสักอย่างโอ้แล้วมีอีโบจิด้วยโอ้โหแล้วมี Among Us ต่างหากโอ้มันคืออะไรกันแน่เนี่ยโอ้โหท้องฟ้าเปลี่ยนพร้อมกับไอ้เจ้าหมาโทไอ้ตัวนี้เกลียดมันมากเลยนะ
หลานเรารีบจัดการเขาเถอะก่อนที่เขาจะวาดอะไรมาจัดการเราอีกนะหลานรัก
ลุงไม่ต้องบอกผมก็จัดการอยู่แล้ว1 2 3โอ้ เดี๋ยว นี่เราไม่สามารถฆ่าเขาได้อย่างนั้นเหรอ น่าดูดิโผล่มาเรื่อยๆเลยไม่ทนแล้วนะเว้ยจัดการหมาก่อนแล้วกัน หมากลายเป็นโทโอ้โหไอ้เจ้านี่แล้วมันก็จะกินแครอทนั่นไงไอ้โจตัวนี้ที่เราเคยรีวิวกันไป โอ้โหต่อแถวยาวเลยพร้อมไอ้เจ้านี่ต่างหากถ้าเราตีเขา หายไปเลยอ้าว ล่วงอยู่ข้างล่างครับโอ้โหมึงไกลเกิน เนี่ย โอ้โหทุกคนครับเราไม่สามารถฆ่าเขาได้ครับ ยิงรัวๆเลย เอาไว้เมื่อกี้ท้องฟ้าหายไปแป๊บเดียว มาเลยจัดการให้ดูมานี่เลยจัดการให้ดูมา ยิงแหลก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  โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเหมือนเขาจั่วไพ่แล้วก็แบบโชว์ให้ดูว่าเขาได้ เกิดใหม่เรื่อยอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหแล้วดูหมาเต็มทางเลย ไอ้เจ้าหมานี่นี่เองดูมันครับยิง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 กินแครอทครับ ของแท้นะครับลุงเราเจอโทที่เราไม่สามารถฆ่าได้เลยครับลุงและแถมไม่พอตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเหนือกว่าเรายังไงก็ไม่รู้ว่าลุง
เผลอๆมันอาจจะโหดกว่า The New God หรือ The Ruler อะไรนั่นของหลานก็ได้นะลูกเอ้ย
โอเคครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ HeadBusy ด้วยกันทุกคนครับผม
เพลงมาอีกแล้วนะหลาน
จัดสิเร็วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ รีบปิดคลิปดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะบินนะครับ <laughs> เดี๋ยวทุกคนเจอกันครับ